มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจัดงานส่งเสริมและต่อยอดอาชีพผู้เลี้ยงควายจากการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานราก ดร.เอกราชดีนางรองอธิการบดีประธานคณะกรรมการบริหารโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมคอคนคอควายโครงการพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานรากจัดขึ้นที่ซอยหนึ่งศูนย์การค้ายูดีทาวน์อุดรธานีโดยมีนายวันชัยธรรมาปศุสัตว์อำเภอหนองหานผู้แทนปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีคณาจารย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการเลี้ยงควายจากศูนย์การเรียนรู้วิถีคนวิถีควายบ้านดงว่านอำเภอหนองหานบ้านคำเจริญอำเภอโพนพิสัยจังหวัดบึงกาฬและบ้านวังน้ำหมอกจังหวัดหนองคาย โดยทั้งสามหมู่บ้านทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้เข้าไปพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานรากด้วยการส่งเสริมและต่อยอดผู้ประกอบการธุรกิจชุมชนอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างรายได้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนำมาจำหน่ายภายในงานโดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้วิถีคนวิถีควายบ้านดงว่านอำเภอหนองหานที่นำอาชีพปั้นควายมาปั้นโชว์ซึ่งบอกว่าปัจจุบันหาคนสืบทอดยังไม่มีเพราะรูปปั้นควายหนึ่งตัวใช้เวลาปั้นประมาณสองวัน นอกจากนี้ภายในงานมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่สามารถเข้าร่วมกันได้ทั้งครอบครัวไม่ว่าจะเป็นปั้นตุ๊กตาควายทำพวงกุญแจควายทาสีปูนปลาสเตอร์และช็อปชิมกับสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนจากกลุ่มหมู่บ้านตัวอย่างส่วนไฮไลท์ของงานอยู่ที่การแสดงควายสวยงามกว่า สิบห้า ตัวทั้งควายประกวดควายแคระและพญาควายแคระที่ยกขบวนมาให้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด
พี่หน่อยน่าจะตอบคำถามผมแล้วล่ะ เวทีเวทีแล้วจริงๆอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากมันจะขับเคลื่อนได้ยังไงบ้าง
อ่าเป็นชุดดริปนะคะอ๋อ นะคะ น่ารับประทานมากเดี๋ยวยังไงจะมาเจาะลึกอีกทีนึงเลยเดี๋ยวจะเป็นชุดดริปกาแฟนะคะหรือกระเป๋าเดี๋ยวยังไงช่วงประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งจะมาให้อธิบายจุดเด่นหรือผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราอีกครู่หนึ่งนะคะช่วงนี้เดี๋ยวจะเป็นช่วงเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับช่วงแฟชั่นน้องควายนั่นเองนะคะ
เราก็ต้องมองแต่พื้นเพเราก็เริ่มมี ระบบระบบ ต้องเตรียมนะครับนี่นี่
อันนี้อันนี้ขายของเลยใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เรามีครับตอนนี้ผมจะไป เอารถกระบะไปหาเขียว